สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนอยู่กับเราตอนนี้ในรายการถึงรสถึงชา จากชาระมิงนะคะ รายการที่เราจะนำสาระดีๆ เกี่ยวกับเรื่องชามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนพร้อมกับเคล็ดลับในการชงชาและเมนูเด็ดสำหรับวันนี้ค่ะ เราจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของชาเขียวค่ะ ปกติแล้วนะคะ ความแตกต่างของชาเขียวที่แตกต่างจากชาอูหลง แตกต่างจาก black tea เนี่ยก็อยู่ที่กระบวนการผลิตของชานั่นเองนะคะ เวลาเราเก็บชาใบสดๆมาเนี่ยเราก็จะมีการให้ความร้อนตั้งแต่ขั้นต้นในกระบวนการเลยเพื่อฆ่าเอนไซม์ค่ะยับยั้งการเกิดการเปลี่ยนสีปฏิกิริยาออกซิเดชันทั้งหลายทำให้ใบชาเนี่ยเวลาเอาไปผ่านกระบวนการแล้วยังคงเป็นสีเขียวนะคะ ตัวแรกของชาระมิงนะคะ ชา green tea first flush นะคะหรือว่าชาเขียวยอดอ่อนต้นฤดูกาลในการทำชาเขียวตัวนี้นะคะ จะทำได้แค่ปีละ1ครั้งค่ะ คือจะมีการเก็บยอดอ่อนของต้นชานะคะ ของเราก็เป็นพันธุ์อัสสัมและปลูกในแหล่งออร์แกนิกค่ะ ที่ปลอดสารเคมี 100% นะคะ ได้รับการรับรอง USDA แล้วก็ EU ระดับมาตรฐานส่งออกไปประเทศอเมริกาแล้วก็ยุโรปนะคะ ถัดมาก็จะเป็นใบชาเขียวออร์แกนิกค่ะ ที่เราก็ทำระหว่างฤดูกาลนะคะ แล้วก็จะมีชาเขียวที่ใช้ใบชาออร์แกนิกนะคะ แต่เราเนี่ยนำไปบดให้เป็นผงค่ะ แล้วก็มีการแต่งสีแต่งรสชาติเพื่อให้มีสีเขียวแบบชามัทฉะเลยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราผลิตเองในบ้านเรานะคะ ก็ลดต้นทุนค่ะ แล้วก็ทำให้ร้านชาร้านกาแฟนะสามารถไปชงเมนูชาเขียวลาเต้ได้แบบต้นทุนการผลิตที่ต่ำลง ชาเขียวแบบชนิดบรรจุซองนะคะ เป็น organic green tea ค่ะ ก็จะบรรจุซองชงได้สะดวกนะคะ ชาเขียวญี่ปุ่นของเราก็มีค่ะ จะมีชาเขียวญี่ปุ่น original นะคะ เป็นเซนฉะบรรจุแบบซองค่ะ ชงได้สะดวกนะคะ แบบนี้เลย จะเป็นแยกเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็มีซองแยกชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีชาเขียวกลิ่นมะลินะคะ เป็นชาญี่ปุ่นค่ะ เราก็นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ แล้วก็มาแพ็คที่โรงงานบรรจุของเราเองนะคะ วิธีการชงชาเขียวนะคะ ถ้าเป็นชาแบบใบค่ะ ที่มีใบชาที่ใหญ่ๆหน่อยนะคะ เราสามารถใช้ที่กรองแบบตาห่างๆได้แบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นชาเขียวแบบผงละเอียด เราก็ใช้ตะแกรงตาที่ถี่ๆหน่อย หรือว่าจะใช้ถ้วยชงแบบนี้ก็ได้นะคะ มันจะมีรูเล็กๆอยู่ตรงนี้ค่ะ ที่ไม่ให้ใบชาเนี่ยมันลอดรูออกมานะคะ เดี๋ยวจะชงให้ดูพร้อมกันเลยนะคะ 2 ตัวเนี้ว่าแตกต่างกันยังไงนะคะ สัดส่วนของใบชาก็จะอยู่ที่ประมาณ 3 กรัมต่อน้ำ 400-500 ml ก็อยู่ที่ว่า เพื่อนๆชอบแบบเข้มหรืออ่อน ถ้าเกิดว่าชอบเข้มหน่อยนะคะ ก็เพิ่มใบชาได้นะคะ ก็ต้องลองดูก่อนว่าการชงครั้งแรกเนี่ยเราพอใจกับรสชาติมากน้อยแค่ไหน แล้วเราค่อยๆเพิ่มใบชาได้ หรือว่าเพื่อนๆที่เพิ่งดื่มชาเป็นครั้งแรกค่ะ ก็แนะนำให้ดื่มแบบอ่อนๆก่อนนะคะ แต่วันนี้นะคะเราจะมาชงโดยใช้ถ้วยแบบนี้นะคะ เป็นแบบ มีที่กรองอยู่แล้วนะคะ เราก็ใส่ใบชาลงไปค่ะ เป็นถ้วยชั้นในที่มีที่กรองในตัวนะคะ ตัวนี้ก็เป็นใบชาออร์แกนิกนะคะ ต่างกันที่ตัวที่เป็นกล่องสีดำนี้จะเก็บเฉพาะต้นฤดูกาลนะคะ ชาเขียวสายพันธุ์อัสสัมเราสามารถใช้น้ำร้อนอุณหภูมิตั้งแต่ 95-100 องศาได้เลยค่ะ เราก็สามารถใช้กาต้มน้ำแบบเดือดได้เลยนะคะ แค่ล้างใบชาก่อนนะคะในครั้งแรก เราก็รินน้ำแรกนะคะทิ้งไปค่ะ น้ำแรกจะเป็นการกระตุ้นใบชานะคะ ให้คลี่ใบแล้วก็เก็บความร้อนไว้นะคะ เป็นการวอร์มใบชาแล้วก็วอร์มถ้วยชาด้วยนะคะ แล้วเราจะรินน้ำที่2ลงไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบดื่มชาแบบใสๆเคลียร์ๆรสชาติอ่อนๆนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ1นาที แต่ถ้าชอบแบบพอดีพอดีนะคะ จะใช้เวลาแช่ชา 2-3 นาทีนะคะ แต่ถ้าใครที่ชอบชาแบบฝาดเข้ม ก็สามารถแช่นานได้ถึง 5 นาที แต่ว่าไม่ควรนานกว่านั้นนะคะ เพราะว่ามันจะสกัดเอารสชาติฝาดขมเข้มออกมามากเกินไปค่ะ เมนูไอซ์ยูสุเซนชะนะคะ ซึ่งเราจะใช้ชาเขียวญี่ปุ่น original นะคะ เป็นชาเขียวเซนชะ ตัวนี้จะเป็นแบบชนิดซองนะคะ ชงสะดวกค่ะ จะชงดื่มแบบร้อนก็ได้นะคะ แค่ฉีกซองชา แล้วก็กดน้ำร้อนลงไปค่ะ จะใช้ประมาณ 90-95 องศาเซลเซียสนะคะ แช่ไว้ประมาณ 2-3 นาทีเพื่อนๆก็ดื่มชาร้อนได้เลยนะคะแต่วันนี้เราจะมาชงแบบเย็นนะคะ ก็จะใช้ชาเขียวญี่ปุ่น 2 ซองนะคะ เราใส่น้ำร้อนลงไปเศษ1/2ถ้วยตวงค่ะ แล้วก็แช่ไว้นะคะ จะใช้เวลาประมาณ 1-2 นาทีนะคะ ระหว่างที่รอชาเขียวเราก็มาเตรียมชั้นของแยมส้มยูสุกันนะคะ แยมส้มยูสุ 2 ช้อนชานะคะ เทน้ำร้อนเศษ1/3ถ้วยตวงนะคะ เสร็จแล้วก็ถ้าใครชอบหวานนะคะ ก็ใส่น้ำเชื่อมลงไป แต่ถ้าไม่ชอบหวานจะไม่ใส่น้ำเชื่อมก็ได้นะคะ คนให้เข้ากันค่ะ โรยเกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ รินชั้นล่างลงไปนะคะ ใส่ชาเขียวลงไปนะคะ บีบน้ำชาออกมาเยอะๆนะคะ จะได้รสชาติที่เข้มข้นขึ้นค่ะ น้ำมะนาวค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ตกแต่งให้สวยงามนะคะ ด้วยส้มนะคะ แล้วก็ใบโรสแมรี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไอซ์ยูสุเซนฉะพร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะเมนูต่อไปนะคะก็เป็นเมนูไอซ์เซนฉะ rainbow ค่ะ เป็นเมนูสดชื่นอีกหนึ่งเมนูนะคะ แล้วก็ให้สีสันที่สดใสด้วยนะคะ ส่วนผสมของเมนูนี้นะคะ ได้แก่ชาเขียวญี่ปุ่นกลิ่นมะลิตาระมิงนะคะ เป็นแบบชนิดซองแบบนี้เลยค่ะ จะใช้2ซองนะคะ ถัดมาก็จะเป็นน้ำมะนาว เกลือป่นใช้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำเชื่อมประมาณ 5 ml น้ำผึ้งประมาณ 1 ออนซ์หรือ 30 ml นะคะ ตกแต่งด้วยใบโรสแมรี่ ดอกอัญชันหรือว่ามะนาวสไลด์ก็ได้ค่ะ วิธีทำนะคะ เราก็จะใช้ชาเขียวญี่ปุ่นกลิ่นมะลินะคะ 2 ซองค่ะ แช่ลงในน้ำร้อน น้ำร้อนเราจะใช้อุณหภูมิประมาณ 95 องศานะคะ ก็ประมาณสักเศษ1/3ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็แช่ดอกอัญชันด้วยนะคะ ประมาณ 1-2 ออนนะคะ เขย่าเล็กน้อยนะคะ จับเวลาประมาณสัก 2 นาทีค่ะ ระหว่างนี้เราก็จะเตรียมส่วนผสมอื่นๆนะคะ ส่วนผสมชั้นแรกเราจะใช้น้ำผึ้งค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ผสมน้ำร้อนประมาณ 1 ออนนะคะ ตามด้วยเกลือป่นเล็กน้อยค่ะ เกลือป่นก็จะช่วยเพิ่มความกลมกล่อมนะคะ ใส่นิดเดียวค่ะ ใส่เยอะมันจะเค็มนะคะ เทลงไปในแก้วเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำแข็งประมาณครึ่งแก้ว จากนั้นนะคะ ส่วนผสมของชา เราก็จะเขย่าซองชานะคะ ประมาณ 10-20 ครั้งนะคะ แล้วก็บีบน้ำออกจากซองชาค่ะ ก็จะเติมน้ำเชื่อมลงไปนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เทลงไปเป็นส่วนผสมชั้นที่2นะคะ เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยค่ะ ใส่น้ำดอกอัญชันลงไปค่ะ เราสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ชาเขียวผสมดอกอัญชันตราระมิงค่ะ ก็ใช้1ซองค่ะ เสร็จแล้วเราก็เทลงไปเป็นส่วนผสมชั้นสุดท้าย ตกแต่งให้สวยงามนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีดอกอัญชันสดก็ใส่ลงไปด้วยนะคะ สวยๆใส่ลงไป หายตัวมาอยู่ที่ร้าน Ramino Coffee Bar นะคะ วันนี้เราก็จะทำเมนูชาเขียวลาเต้นะคะ โดยใช้ชาตัวนี้ค่ะ Green Tea Mix หรือว่าชาเขียวปรุงสำเร็จตราระมิงนะคะ ที่ใช้สายพันธุ์ชาอัสสัมบ้านเรานะคะ แล้วก็มีการปรุงกลิ่นรสสีสันถ้าชงใส่นมแล้วจะใกล้เคียงกับชาแบบมัทฉะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะคะ โดยที่วันนี้จะมีอยู่ 2 เมนูค่ะ ก็คือเมนู Green Tea Latte แบบร้อน แล้วก็ Green Tea Latte แบบเย็นนะคะ ชาเขียวปรุงสำเร็จตัวนี้เราใช้ยอดอ่อนของต้นชาอัสสัมนะคะ แล้วเราก็บดให้เป็นผงละเอียดละเอียดแบบนี้ค่ะ แบบนี้เนี่ยจะเหมาะกับการชงโดยใช้แบบฟิลเตอร์ก็ได้ หรือว่าที่กรองที่มีตะแกรงแบบตาถี่ๆหน่อยนะคะ หรือว่าถุงกรองชาแบบชาโบราณเราก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมาสาธิตวิธีการชงโดยใช้เครื่องแบบเอสเปรสโซ่ค่ะ เราจะใช้ด้ามอัดเหมือนเวลาเราอัดกาแฟเอสเปรสโซ่เลยนะคะ เราก็ใส่ชาลงไปนะคะในบาสเกตประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ ก็เกือบๆเต็มบาสเกตก็จะอยู่ประมาณ 18-20 กรัมนะคะ อันนี้เป็นช็อตใหญ่ค่ะ มันก็จะได้ประมาณ 2 แก้วนะคะ ไล่น้ำก่อนนะคะ เราจะปล่อยน้ำแรกก่อนนะคะ แล้วก็ให้ใบชาเนี่ยมีการแช่อยู่ในน้ำร้อน อันนี้เราจะเทลาเต้อาร์ตนะคะ ก็เป่าโฟมนมค่ะ หลังจากที่เรากดน้ำแรกผ่านไป 20 วินาที เราก็จะกดอีกครั้งหนึ่งนะคะ รวมๆแล้วก็ประมาณ 3-4 ครั้งค่ะ พร้อมที่จะเทลาเต้อาร์ตแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นเมนู Green Tea Latte เย็นนะคะ เราก็จะอัดช็อตเหมือนเดิมค่ะ ใส่ชาลงไป ประมาณ 18-20 กรัมนะคะ ไล่น้ำนะคะ กดน้ำออกมาเล็กน้อยนะคะ ให้ชามีการแช่ ผ่านไป 20 วินาที เราก็จะมากดน้ำอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ประมาณอีก 10-20 วินาที เราก็กดรอบสุดท้ายนะคะ ให้ได้น้ำชาประมาณเศษ1/3นะคะ ใส่ส่วนผสมของนมข้นลงไปนะคะ คนให้เข้ากัน เทส่วนผสมลงไปในแก้วที่เตรียมไว้นะคะ ราดด้วยนมสด เราจะใช้นมสด 2 ออนนะคะ ราดลงไปค่ะ สุดท้ายเราโปะด้วยโฟมนมนะคะ โรยหน้าด้วยมัทฉะลงไปนะคะ เพิ่มความสวยงาม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในการเลือกชาไปชง แล้วก็จะได้ไอเดียสำหรับการทำเมนูต่างๆของทางร้านหรือว่านำไปชงดื่มเองกันที่บ้านได้เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่มีข้อคิดเห็นคอมเมนต์หรือว่าอยากจะแนะนำอะไรกับทางรายการนะคะ สามารถคอมเมนต์มาใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามรายการของเรานะคะ ถึงรสถึงชา กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของเรานะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ